โอ้ นี่ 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 เออ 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 ปลาไหล ปลาไหล ลงแล้ว ลงแล้ว ปลาไหลอยู่ตรงนี้หลายเด้พี่น้อง ปีที่แล้วนี่
ใส่หู
โอ้ จุ๊บ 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 พี่ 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 พี่
เออ นั่นละ
เออ มาจับ นี่เตี้ยตัวนึงเนี่ย นี่ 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 ปลาดุกตัวบ่ใหญ่พี่น้อง หรือมันได้ตัวน้อยก่อนบ่คือ มื้อนี้พาพี่น้องมาสูบปลาพี่น้อง มาสูบปลา มาสาปลาก็เอิ้นครับ อยู่ไฮ่โซนทางบ้านห้วยสงครามนี่แหละครับ ตำบลโซ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬครับ สระปลาบ่ใหญ่พี่น้องนี่ ปีที่แล้วก็สาส่ำนี่แหละครับ ส่ำเห็นนี่แหละ น้อยๆ ส่ำนี่ สิได้ปลาบ่ได้ปลาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็ได้ไหลมาทางพุ้นแล้วครับพุ้น ไหลมานำฮ่องครับ มาทางพี้ มานี่ครับนี่ มานี่ก็ไหลออกมานี่แหละครับนี่ ลงแม่น้ำสงครามครับพุ้น ลงแม่น้ำสงครามไปโน่นพุ้นละครับ อ้าว ใกล้บกแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ จับปลานำกันเด้อครับเด้อ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วบาดนี้ เห็นตัวปลาบ่ล่ะ ชัดเจน
เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่
บ่
ดูครับ มีแต่ดุก มีแต่ดุก
โอ้ ปลาดุกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ดิ้นนาวๆๆๆ อยู่พุ่นน่ะ
นี่ก็มุดพุ่นน่ะ
หญ้าหกหลาย ปลาไหลก็หลายเด้เนาะ ปีที่แล้วเนาะ
ปีนั้นหลายอยู่ครับ
ครับ ปีที่แล้วปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกนา โอ้ พี่น้องเพิ่นมาใส่พี่น้องเอ้ย
พอได้กินอยู่นะครับ
พอได้ค่าน้ำมันนี่แหละเนาะ
ครับผม
พอได้ป่นในแก้ว นี่ก็มือกรีดยางพี่น้องนี่เตี้ย เอา ทักทายพี่น้องเพิ่นแหน่ทั่วโลกนี่
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลมาจับปลานำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย อยู่ไต้หวัน เกาหลีใต้พุ้นน่ะ พี่น้องไทยลาวเฮา
เอาใบตองออกจากเรื่องเนี่ย
เนี่ยกำลังหาพี่น้อง
ว่าซึ่งหมดมา
เนี่ย ปลากำลังหม่น หญ้าหกคักพี่น้องเอ้ยใบไม้ ใบย่างเนี่ยแถวนี้เนาะ แม่นใบย่างมานี่คือ
แมนครับ
บ่มีบักโจกบ่มาเคลียร์ยังไงเรือมือส่วนเอาเลย
ว่าเป็นแล้วมันจะดีกว่าครับของจกมันลุมเละครับ
สองไอ้น้องมื้อเนี่ย แผนกจับแผนกสัวพร้อมพี่น้องเอ้ยมื้อเนี่ย บ่มีแต่แนวแก้ข้าวให้เพิ่นนั่นล่ะ บ่แม่นมีหูปลาไหลอยู่บ่เตี้ย
ครับมีครับมี
พุ่นน่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ปลาไหลหลายเด้พี่น้องเอ้ย
น้องมานะเดี๋ยวกันเห็นครับมา
นั่นมาแล้วเนี่ยปลาดุกอ่ะ นั่นหาแนวใส่มาแม่ ไอ้เตี้ยเอาอัน
แน่เอาถุงเขียวไหมเนี่ย
กะละมังมาเร็วโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเร็วๆนี่กะละมังอยู่เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
คุณนะครับ พี่น้องครับบ้านมีคนปลาดุกกำลังทำ
พุ่นน่ะปลาดุกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกำลังไปพุ่นน่ะ กินข้าวเที่ยงก่อนนะพี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยงนี่ข้าวแรงบ่นี่ ข้าวเที่ยงนี่แหละเนาะ
ครับผม มีแหลมนี่เนาะ เดี๋ยวเบิ้งผัก
เอาบ่ได้มาบ่เตี้ย
นี่
ใส่เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งดูเนี่ย พวกน่ะปลาคอกั้งพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วครับบ่กั้งนะครับตัวนี้
นะ
บ่กั้งนะครับ
ว่า เดี๋ยวรอเอาตัวน้อยไปก่อนมันมีกะละมังโยนมาเลยเตี้ย
เอาถุงมันละมาเดียว
เอาถุงบ่เอาถุงเอา
แม่นครับแม่น
เตี้ยเตี้ยว้าว
อีกแล้วครับอีกแล้ว
ใส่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 
สองครับ
พุ่นน่ะ งานพี่น้องเอ้ย ใส่ชัดเจนเห็นได้วะ อีหยังอะปลาไหลบ่ โอ้ เต้นนะพี่วันเนี่ย นั่นนี่ไล่เลียนลงอยู่นั่นน่ะ คนจะข้างอยู่ทั้งพุ่นแล้วทั้งใบทั้งก้นเจ้าพุ่นแล้วชัดเจนเลย พุ่นแล้ว อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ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 เลียนอยู่พุ่นน่ะ จ้าพี่น้องเอ้ยปลาคอใหญ่พุ่นน่ะไปแล้ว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  เออบื้อปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ เออเออเออ ปลาไหลปลาไหล ลงแล้วลงแล้ว ปลาไหลอยู่ตรงนี้หลายได้พี่น้องปีที่แล้วนี่
ใส่หู
โอ้จุบจุบจุบพี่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 
นั่นละ
มาจับนี่เตี้ยตัวนึงเนี่ยนี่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  นี่ ปลาดุกตัวบ่ใหญ่พี่น้อง หรือมันได้ตัวน้อยก่อนบ่ฮือช่วงแรกๆฮืออ๋อพี่น้องเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่ง
จับปลาสองมือครับ
พุ่นน่ะ
ปลาดุก
มีแต่ปลาดุกครับปลาดุกหน้าพี่น้องเนี่ย ปลาดุกหน้าเนี่ยเนาะ
ครับผม
เอา ปลาดุกหน้าครับ
อ๋อ
เย็นเย็นเย็น อยู่บ่ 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 โอ้ ปลาไหล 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 เอา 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 นั่น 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 พี่น้องเอ้ย พี่ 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 อย่าไปอยู่ อยู่บ่ อยู่บ่
อยู่ครับ ได้แล้ว
เออ ได้แล้วปลาไหลพี่น้องเอ้ย บาดนี้ พร้อมกัน ทั้งเทิง ทั้งเทิงเนี่ยแผนกย่างบ่ ทั้งเทิงเนี่ยแผนกย่าง <laughs> คุณน่ะ นั่น นี่ตัวนึงอยู่นี่ นี่ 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 ตัวนึงอยู่นี่ บัวด่ะ เว้ย พี่น้องเห็นบ่ครับ พุ่นน่ะ กระทะ กระทะ โยนไปเพิ่นอยู่เทิงพุ่นน่ะ หักคอโยนไปเทิงเลย
โอ้
เอา
สวัสดีครับคุณหมอ
สอนปลาซิวพี่น้อง สอนปลาซิว เออ โอ้ย หาแนวมาใส่เนี่ยทั้งเทิงพุ่นเร็ว โอ้ แนวมาใส่เนี่ย เอาแนวมาใส่เนี่ย ปลาซิว ปลาซิว ปลาดุก ปลาดุกอยู่ก้น ปลาค่ออยู่ก้น
เดี๋ยวฟังนี่
ไปพุ่นน่ะ ให้เพิ่นเอาไปเฮ็ดกินทั้งเทิงพุ่นน่ะ
นี่เลยครับ
เบิ่งพี่น้องผลงานครับ ชัดเจน พี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ ปลาซิวครับ มีแต่ตัวงามครับพุ่นน่ะ โอ้ย คักขนาดเลยพุ่นน่ะ กินกับตำบักหุ่งเนาะ ก้อยใส่ไข่มดแดงเนาะนี่เนาะ ลังตับบาดนี้ บวกสุดท้าย บวกสุดท้าย
เอาสองเลยนะครับ
เออ เอา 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 โซ่ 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 โอ้ เห็นแต่หู โอ้ เห็นแต่ตัวพี่น้องพุ่นน่ะ
มันเป็นตามุดเลยครับ
มันมุดมันบ่ช่วงนี้
ครับ
เอา
ขาว
เสียมหน่อยป่ะ เห็นกุ้งอยู่เลยนะ กุ้งเต้นอยู่ กุ้งมีแต่ตัวงามเนี่ย
ปลาตัวนี้ไปถึงเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ลอยอยู่พุ่น พุ่น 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 แม่นเว้ยแต่พุ่น
มันบ่ทันลงดิ แข่งขันก่อน แข่งขันก่อน
หาบ่ได้เพื่อนแหละ
อ้าว ปลาครับ
ขี้ตม
ให้ผมดีกว่า
ขี้ตมเพียง
หัวเข่า
หัวเข่าพี่น้อง นั่งได้หลายหม่องเอาก็ได้ตัว โอ้ ได้หยังเนี่ยล่ะปลานี่ เบิ่งนำแหน่ เฮ้ยเลยอะ ยกขึ้นตรงนี้ โอ้ย ถ่านบ่เป็นถ่านพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ตุกกึม กำลังเฮ็ดหยังอยู่ โอ้โห คั่วปลาพุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้องมาจากเชียงใหม่ก็มี เฮ็ดหยังเนาะ แผนกนี่เนาะ
มาเด้อ
แผนกหยังเนาะนี่เนาะ
แผนกส้มตำ
ปลาที่โต แผนกส้มตำ อันนี้น้อยนี่แผนกหยังเนาะนี่เนาะนี่เนาะ อุ้ย เอาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เว้าบ่ถืกใจ บ่ได้กินง่ายๆ นี่
บ่ได้กินง่ายเด้เนาะ อันบ่ เดี๋ยวได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วนี่